เป็นดวงมาพอๆกับเสือเทาเหมือนเดิมครับเสือชราเสือร้ายจากม่วงสามสิบไปไปคนจีบรถกีตาร์บนะครับบาๆครับตำแหน่งสามคนเดียวสามคนเดียวครับ อเบาครับเขาไม่ยืนความนี้ที่หลังเป็นไรพาท้อาเองางน้อยเสือเท่าครับเก้าสิบสิบีบ้านน้ำอ้อมลุ้งใกล้ใกล้ได้หลายี่งานเสือชราสองโตที่สามสองึ่เอ้ ออกกรกถานลมนิดๆออกกรกถานลมนิดๆนะครับแต่กะตั้งโตตั้งลำใดไปอ่านลาดนะครับพี่น้องครับมากหน่อยซ้ำหน่โปรดติดตามเสือชรายอกยอกยอกติดเดียบรอยนะครับ มากหน่อยท่างไหนโปรดติดตามราคาไม่สูงครับดว,ดวกหรือเ่ดวดติดตามนะครับ<า>เสือชราวันนี้ครับรุนก,กันที่ความเบารุนก,กันที่องศารุนก,กันที่ความหมานม,มากหน่อยท่านไหนโปรดติดตามเป็นดวกเหนกันก็เสือชราว่าสุดยอดนะครับ<ข>ดวกเป็นดวก<ข>ดวกเป็นดวกดวกเป็นดวก เดือบไปเรื่อยงเดือบไปเรื่อยๆดูกเป็นดวงคอยอยู่คอยเื่อยมเรื่ออน้นหานอยนงเป็นดวผมสันดวงเป็นดวงดวงเป็นดวงดวงเป็นดวงนรับรับประทานครับผม